ไม่มีใครนึกมีแต่คนพูดอะพี่ว่าแบบจะรอดไหมใครจะเข้ามาเพราะว่า มันลึกพี่เขาก็มองว่ามันลึกแล้วก็มันบ้านนอกเนี่ยไฟก็ไม่มีน้ำไม่มีอำนวยความสะดวกเนี่ยเราคุณจะทำยังไงอะเราก็หาวิธีไงคะพี่ไม่มีไฟเราก็เอาโซลาร์เซลล์เข้า ก่อนหน้าที่จะมาเป็นร้านเป็นซุ้มที่นั่งอย่างนี้นะคะก่อนหน้านั้นอะแม่กับป้าขายอยู่ข้างนอกริมทางเนี่ยนะคะเป็นเพิงมาแหงนแล้วก็ทำโต๊ะให้ลูกค้าหย่อนขา แค่นี้พอ โควิดรอบแรกอะค่ะ ร้านเราก็ปิดเลย ตัดสินใจคิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วค่ะว่า เข้ามาที่ตัวเองดีกว่าไม่คิดหรอกค่ะว่าจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้เพราะว่าเข้ามาค่อนข้างลึก ขายข้าวปุ้นค่ะที่นี่มันเหนียวมันนุ่มไม่เหมือนที่ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะที่จับเป็นหัวไว้แต่อันเนี้ยก็คือลูกค้าสั่งเราถึงจะบีบมันเป็นแป้งสดมี3น้ำมีน้ำป่าค่ะแล้วก็น้ำกะทิ มีขาไก่ด้วยแล้วก็น้ำปลาร้าทรงเครื่องน้ำปลาร้าทรงเครื่องคือเราปรุงสุกค่ะใส่พริกใส่มะเขือเทศปรุงให้อร่อยแล้วค่ะบางคนเขาชอบแบบนี้ ค่ะ มาถึงอาหารอีสานนะคะมากกว่า30รายการค่ะ โลกเราค่อนข้างไปไกลค่ะเรารู้สึกว่าอยากให้โลกมันช้าลงคือแนวคิดของเราอยากให้สัมผัสบรรยากาศชายทุ่งบ้านๆแล้ว ทั้งบรรยากาศทั้งราคาอย่างเงี้ยนะคะทั้งกับข้าวถูกปากก็ทุกคนสามารถแบบแตะต้องได้อย่างเงี้ยนะมันรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยมีแต่ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดเลยค่ะก็เลยอยากให้มาสัมผัสว่าอยู่กลางคือเหมือนบ้านนอกกลางกรุงเงี้ยนะคะบ้านนอกกลางเมืองอยู่เดินทางไม่ไกลอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณที่ให้โอกาสร้านเล็กๆของเราค่ะเพราะว่าเราก็ไม่นึกว่าเราจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะคะยังไงก็ฝากร้านข้าวปุ้นฮ้อนหย่อนขาของยายวันไว้กับทุกคนด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจเพราะว่ามาสัมผัสได้ค่ะราคาก็เป็นกันเองเจ้าของร้านก็เป็นกันเองพูดจาก็เหมือนเราบริหารกันกับลูกค้านะเหมือนครอบครัวเลยค่ะอยากให้กินของอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยก็ เรียนเชิญร้านยายวันนะคะ